ต่อจากนี้ไปขอให้นั่งใน อิริยาบถ ที่เหมาะ ที่ เอื้อ ต่อการฝึกจิตใจ นี่เราก็สังเกตได้ไม่ยากว่า ร่างกาย จะอยู่ได้ นานนั่งได้นาน ต้องมีฐาน ที่มั่นคง ฐานที่มั่นคงที่สุดคือ สามเหลี่ยม ร่างกายจะได้ฐาน สามเหลี่ยมโดยการนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิแล้ว ต้องตั้ง ตัวตรง เพราะสิ่งที่มี ร่างกายส่วนที่จะมีผล ต่อจิตใจ อย่างเร็วอย่างเห็นได้ชัด ก็คือกระดูกสันหลัง ถ้านั่งไม่ตรง มีสิทธิ์จะง่วงได้ง่าย แต่ตรงเกินไป จนเกร็ง ก็ไม่สงบเหมือนกัน ในการภาวนา เราก็จะได้หลัก โดยการสังเกต สังเกตว่านั่งอย่างไรจึงรู้สึก ตั้งสติ ง่ายหน่อย นั่งยังไง จิตฟุ้งซ่านวุ่นวาย ก็ลองดู ที่พอเรา มานั่งสมาธิ แล้วก็เน้นที่จิตใจก็จริง ในการภาวนาจิตเราก็ต้องเข้าใจ หรือต้องทำความเข้าใจ ในความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิต กายนี่ มันมี อำนาจ เหนือจิตใจเรามาก ความต้องการของกาย ความต้องการของตาของหูจมูก ลิ้นกายเนี่ย โอ้มันเป็นเจ้านายเราเลย จิตใจจึง อยู่ใต้อำนาจ ของกายความสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจกายกับจิตก็เลยไม่ค่อยจะ ปกติ ไม่ดีเท่าที่ควร การภาวนาก็เป็นโอกาสที่จะได้ปรับ ความสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจ ให้เป็นไปในทางที่ดีที่งามที่สร้างสรรค์ นั่นในเบื้องต้นของการภาวนา ก็ทักทายร่างกายตัวเอง เพราะเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันว่า กายนี่มันมีอำนาจ มากเหลือเกินทำอะไรเพื่อรับใช้ความต้องการของกาย ทั้งวัน ทั้งคืน แต่เราไม่ค่อยจะรู้จักกาย กายคืออะไรไม่ได้หมายถึงกายที่มองเห็นในกระจก หรือกายที่ถ่ายรูปได้ แต่หมายถึงกายที่เรารู้สึกอยู่ในปัจจุบัน ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้า นั้นในการภาวนา เริ่มต้น ให้สำรวจความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไป ศีรษะ คอ ไหล่แขน มือนิ้วมือ หน้าอกท้องหลัง ก้นขาหัวเข่า น่อง เท้า นิ้วเท้า หายใจเข้าหายใจออก รู้สึก ลมในทุกส่วนของกาย เหมือนร่างกายเป็นลูกโป่ง ยุบพองยุบพองรู้สึกต่ออาการยุบ รู้สึกต่ออาการพอง ในทุกส่วนของกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า แล้วเราไม่ต้องไปบังคับอะไร มันเป็นของมันเองตามธรรมชาติ ของมัน ไม่ใช่เราเป็นคนหายใจ ไม่ใช่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วเป็นส่วนของกายส่วนของธรรมชาติ แล้วก็รับรู้รับทราบ ตื่นรู้อยู่กับ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ร่างกายเรา <coughs> มีเวทนา ตลอดเวลาเวทนามีสามอย่าง สุขทุกข์กับเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ อันนี้เราก็รับรู้รับทราบ เราก็รู้สึก ลมเย็น กระทบ ที่แก้ม มีความรู้สึกสุขไหมทุกข์ไหม ไม่สุขไม่ทุกข์ไหม ให้สังเกตเวทนาที่ปรากฏอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มีอิทธิพล กับชีวิตเรามากเราต้องรู้เท่าทัน นี่ถ้าร่างกายเหมือนรถยนต์ พอเราทำอานาปานสติอย่างนี้เราก็รู้สึกลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ตั้งแต่ศีรษะ ถึงเท้า โดยเฉพาะอาการยุบ อาการพองของกาย สังเกตความรู้สึก ในปัจจุบัน เด่นว่าในรถยนต์คือร่างกายนี้ เราก็แค่ผู้โดยสาร เราไม่ใช่ผู้ขับ มันขับของมันเองเป็นอัตโนมัติ จากนี้ไป เราจะกำหนด เราจะรับรู้ต่อ ลมหายใจณจุดใดจุดใดจุดหนึ่งในกาย เช่นที่ ปลายจมูก หรือภายในรูจมูก หรือที่คอที่หน้าอกที่ท้อง แต่เลือกจุดใดจุดหนึ่ง ตั้งสติตั้งตัวรู้ อยู่ตรงจุดนั้น เหมือนยามเฝ้าประตู สิ่งท้าทายก็คือการรู้ตัว ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออก จบ อันนี้คืองานดึงลมหายใจ ให้มันดีที่สุด ให้มันมีสติ รู้ตัว ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน กับลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจกับ หายใจเข้ากับหนึ่งลมหายใจออก เสร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่ งานใหม่ การท้าทายใหม่ หนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออก นี่คืองาน ลมหายใจออกแล้วเรียกว่าจบงาน เริ่มงานใหม่ ทำไงเราจึงจะรู้ตัว นี่เราอาจจะ ใช้อุบาย แปลงลมหายใจเป็น3ช่วง คือต้นกลางปลาย หลังจากหายใจเข้าหายใจออก2คูณ3เป็น6ตั้งสติ6วาระ ต้นลมเพื่อมันเริ่มจะ เข้ามา กลางลม แล้วให้มันถึงที่สุดของลมหรือว่าช่วงปลายลม หายใจเข้าถึงที่สุดแล้ว อาจจะมีพักนิดหน่อยแล้วก็หายใจออก ซึ่งเราก็แปลงเป็น3วาระเหมือนกันต้นลม กลางลม แล้วก็ปลายลมถึงที่สุด ของลมหายใจออก เรียกว่าหมด หนึ่งงานลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือ2คูณ3วาระ กับ3วาระเป็น6นี่เราตั้งสติ6วาระอย่างนี้ นี่คืองาน หนึ่งชิ้น แล้วก็เริ่ม ชิ้นใหม่ หายใจเข้า3วาระ ให้มีสติรู้ตัว ต้นลม กลางลม ปลายลม หายใจออกเหมือนกัน ให้สติของเราเสมอต้นเสมอปลาย รู้อยู่ ตลอดต้นลม กลางลม ปลายลม จบ งานอีกหนึ่งชิ้น เริ่มงานชิ้นใหม่ แต่ชิ้นนี้ไม่ค่อยจะดี ชิ้นใหม่แล้วดูสิจะให้มันดีกว่านี้ได้ไหม ชัดกว่านี้ได้ไหม มีสติ ตลอดไม่หวั่นไหวเลยมันจะได้ไหม นี่เรื่องจิตใจ ของมนุษย์มันไม่ค่อยจะคุ้น กับงานอย่างนี้ มันจะดื้อ มันจะต่อต้านนะทำเรื่องธรรมดา อย่าไปถือสากับมันเลย ให้อภัย ให้อภัยธรรมชาติของสมองธรรมชาติของจิตที่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยศรัทธา โดยความเชื่อมั่นว่านี่คืองานที่ สมควรแก่เรางานที่จำเป็น เป็นการ เป็นเกียรติกับเราเลยที่มีโอกาสเจริญตามรอยของพระอรหันต์ทั้งหลายในลักษณะอย่างนี้ นั้นงานนี้มันยาก แต่ว่าไอ้ทฤษฎีหรือว่าไอ้ความเข้าใจว่าจะต้องทำอะไรมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตั้งสติ ตรงจุดที่การสัมผัส ของลมหายใจ ชัดและสบาย ตั้งสติรู้ตัวอยู่6 วาระ แบ่งเป็น2หายใจเข้าต้นลม กลางลม ปลายลม หายใจออกต้นลมกลางลม ปลายลมแค่นี้ แต่ต้องรู้ตัว งานนี้ไม่ใช่งานเพื่อผ่อนคลาย การผ่อนคลายมันจะเกิดขึ้นเป็นผลพลอยได้จากงาน แต่ไม่ใช่เป้าหมายของงาน เป้าหมายของงานก็คือการ เข้าถึงพุทธภาวะ ความรู้ความตื่นความเบิกบานอยู่ในปัจจุบัน จิตที่มีพุทธภาวะเช่นนี้ก็พร้อมที่จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง แล้วปล่อยวาง กิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ และเพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริง จิตเผลอไปบ้างไม่เป็นไรธรรมดาธรรมดา แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ เริ่มต้นใหม่ งานอีกหนึ่งชิ้น ดูสิว่า ในเวลาที่มีไว้เราก็จะได้งานกี่ชิ้น หรือว่าหายใจเข้าหายใจออก คือหนึ่งชิ้น ถ้ามีสติไม่ขาดใน6 วาระ ของสองชิ้นนี้เรียกว่าได้งาน ได้ผลงานหนึ่งชิ้น ที่ดี นี่ถ้าเรารู้สึกทุกลมหายใจเข้าเป็นงานใหม่งานชิ้นใหม่ จะช่วยป้องกันไม่ให้เบื่อ จะช่วยให้มีฉันทะ ความพอใจในงาน